มปัง
ขนมปังโหมีของเยอะมากๆเลยค่ะแม่ค้า ร้านมีของเยอะมากเลยค่ะน่าซื้อทั้งนั้นเลยค่ะ
กาแฟ
กาแฟ
โทรศัพท์
อืมกาแฟก็มีเหรอคะ โอ้โห
ใช่ค่ะมากินได้เลยค่ะ
มากินได้เลยโอ้แพงไหมอะคะของที่ร้านนะคะ
มาเฟค่ะ
เออไม่แพงอืมแม่ค้าแนะนำสินค้าอะไรคะที่อยากจะขายอะค่ะแนะนำมาเมนูอะไรคะ
เมนูพิซซ่าอันนี้อันนี้
อ๋อ อ๋อแนะนำเมนูพิซซ่าอืมไหนอะคะให้ลูกค้าดูหน่อยค่ะมันน่าอร่อยไหมโอ้โห ไหนแม่ค้าชิมหน่อยสิคะมันอร่อยไหม อืมเดี๋ยวมาซื้อพิซซ่าหนึ่งอันค่ะแม่ค้า
กี่บาทคะ3 บาทเหรอคะ
เอาหนึ่งอันค่ะเอาพิซซ่าหนึ่งอันค่ะ
มีของเล่นด้วยแจกที่นี่
ค่ะ เอาพิซซ่าหนึ่งอันค่ะ
รู้จักของเล่นมาเมื่อกี้ก็เห็นแล้ว
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะแต่งตัวเสร็จแล้วอุ้ย
เอามาเสิร์ฟเลยค่ะ
มีของเล่นด้วยนะแม่
โอ้มีเยอะเลยเหรอคะขายของเล่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้มีของเล่นอะไรบ้างคะ
มีของเล่นอันนี้แล้วก็อันนี้
อืมมี Pop It ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้เต็มไปหมดเลยเล่นแล้วก็อย่าลืมเก็บเข้าที่ด้วยนะคะ รู้ไหม หนูกระจัดกระจายของเต็มไปหมดเลยแล้วพอเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บเข้าที่ด้วยนะ
แล้วหนูก็เอาอันนี้มาช่วยแม่คุณแม่
จ้ะช่วยคุณแม่เอาอะไรคะมาช่วยคุณแม่อะ
ช่วยขายดาว
อ๋อ ทอดไข่ดาวเอามีผัดผักบุ้งไหมคะอยากกินผัดผักบุ้งแม่ชอบกินผัก
มีค่ะ
อ๋อเอาผัดผักบุ้งหนึ่งจานค่ะ ผัดผักบุ้งไฟแดงร้อนๆเลยนะคะกินกับข้าวอร่อยมากค่ะ
โอเคค่ะคุณแม่
ค่ะผัดเลยค่ะ
เขียนท่าที่เป็นใส เดี๋ยวไฟหนูเป็นมันเดี๋ยวใครหนูเป็นช่วยเดี๋ยวให้ช่วยคุณแม่
<laughs>
ให้เอาไปฉีด
อืม
ฉีดเลยฉีดฉีดฉีด
เอา เอาแม่ค้าเต้นแล้วบัดนี้เอาเอา <laughs> เอาเอาอีหยังน้อบัดนี้ เอาเอาเอาอีหยังเนาะ <laughs>
หนูก็เต้นแบบท่านี่
อ๋อเอาเต้นท่าใส่ เอาเอา
จืด
เอาเอา
จืดจืด
เอาเอา
ไป ขี้ ให้ให้ให้
ให้ให้ให้ โอ้ของเยอะเลย
พี่เอาไปหมดเลยเนี่ย
อืม ของเยอะเลย
ไม่เอาอะไรดีไม่เอาอะไร
แม่เอา ข้าวอะไรดีนะ เอาทอดหมูทอดหมู ทอดหมูมีไหมคะ
ทอดหมู ทอดหมูเหรอ
ใช่ค่ะมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
<laughs> แล้วมีอะไร มีข้าวมันไก่มีไหมคะ
มี
ค่ะงั้นเอาหนึ่งจานค่ะกับเอาชาเขียวด้วยหนึ่งแก้วค่ะ
เค
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะวันนี้หนูจะปิดร้านแล้ว
อ๋อยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยค่ะกี่บาทคะ
ชำบาท
โอ้เอาไปเลยค่ะ3 บาทหนึ่งสองสามอืม ไม่ต้องทอนไม่ต้องทอนนะคะให้ทิปแม่ค้าค่ะแม่ค้าน่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะแม่ค้า
ปวดหัวปวดหัวแล้ว
นะเอาโขกหัวไหมค่ะ
ชัวฟ้าปวดหัวหนู
อ๋อโซฟาโขกหัวหนูเจ็บไหม
เจ็บ
อ่าเจ็บให้ตาเป่าให้ให้ตาเป่าให้
หนูปวดหัวตัวฟ้า อย่างนี้
<laughs>
ไม่เปิดแล้วขาย
โขกหัวโซฟาดิลูก
ดีกว่า
อืม หนูนอน
ขายค่ะขาย
ค่ะ
หนูก็ขายอันนี้ขายอันนี้ทุกอย่างเลยค่ะ
ขอบ ค่ะขอบคุณแม่ค้านะคะทำกับข้าวให้กินอร่อยมากเลยค่ะ
เอาอะไรดีคะคุณแม่
อ้าวยังไม่ปิดร้านเหรอคะคุณลูก เปิดใหม่ใช่ไหมคะ อ๋อยังไม่ปิด
ใช่
อ๋อเปิดใหม่อ๋อ
ปิดร้านใหม่
งั้น งั้นแม่เอาก๋วยเตี๋ยวหนึ่งจานค่ะหนึ่งถ้วยค่ะ
โอเค
อืม ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งถ้วยนะคะ
โอเค ดูลองชามคุกให้แม่
ค่ะ ทำเลยค่ะ
ก็เป็น ปิดแสน อ๋อนี่เป็นระเบิดเลนลาน
ค่ะ
เนี่ยอ่ะ เอาไปก่อนค่ะ
อะไรล่ะคะ
เวดีเด้อ
อะไรล่ะคะ
หนูเอาไปเก็บคนค่ะ
อะไรนะคะ
หนูเอาเค้กจะไปเก็บแล้วค่ะ
อ๋อทำไมเก็บอ๋อเอาเดี๋ยวมันจะเสียเอาไปแช่ตู้เย็นเหรอคะ
ใช่
อืมเอาไปแช่ตู้เย็นเลยค่ะเดี๋ยวมันจะเสีย
เมื่อกี้หนูไปหอยในรถเด็ก
จ้า
ตาฟังเพลงอยู่
วันนี้เรามาทำพิซซ่ากันนะครับ
ได้เลยค่ะ ทำร้อนๆชีสยืดๆเลยนะคะจะได้อร่อยอร่อย
นั่งรถกันดีกว่า เฮ้ยชาติช่วยเขาหน่อย
ค่ะ โอ้ น่าอร่อยมากเลย ขายดีๆนะคะ
กลับบ้าน
ขายดีๆนะคะรวยๆเฮงๆนะคะ
แค่
ค่ะ
เอาร้านใหม่นะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะแล้วจะอุดหนุนบ่อยๆนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เอา <laughs>